จริงหรือไม่พระเอกหมอลำวงดังมีพฤติกรรมแบบนี้กับคนดูหน้าเวที
อืม
แล้วถ้าจริงเรื่องนี้เหมาะสมหรือเปล่า
อืม อืม
ซึ่งเราไปเห็นประเด็นนี้มาในกลุ่มแฟนคลับหมอลำกลุ่มใหญ่ เพราะได้มี
ค่ะ
เฟซบุ๊กรายหนึ่งแชร์ประเด็นนี้เอาไว้ เราก็เลยสงสัยและอยากจะเอามา
ค่ะ
หยิบยกประเด็นนี้พูดให้กับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำได้ฟังกัน แล้วก็แสดงความ
ค่ะ
ไปพร้อมๆกันเนาะสาวกุ๊ก
อืม <clears throat>
จ้ะ เกิดจากนะคะ สาวไอไปเจอนะคะ คือผู้ใช้ Facebook รายนี้มีการแชร์โพสต์ของคุณสัญชัยทอล์ก บอกว่าแบบนี้ก็ได้เหรอ
ค่ะ
ส่วนโพสต์ของคุณสัญชัยทอล์กบอกว่านะคะ สำหรับพาดนะคะ พาดเรื่องนี้ไว้ว่าจริงหรือจ้อจี้
ค่ะ เออ
ส่วนเนื้อความข้างในเดี๋ยวให้สาวกุ๊กเป็นคนอ่าน
ค่ะ เนี่ยค่ะ ขออนุญาตคุณสัญชัยนะคะ เนี่ย ในรูปเนี้ย คอมเมนต์เนี้ย คือมีแฟนคลับอยู่คนหนึ่งไปให้กำลังใจพระเอกวงนี้ด้านหน้าเวที แต่เขาก็ปิดไว้อยู่ว่าวงอะไร แต่แฟนคลับเข้าไปดูแล้วก็น่าจะรู้ว่าเป็นวงไหน แต่ก็เป็นวงดังระดับต้นๆของหมอลำของไทยเลยนะสาวไอ
อืม
เออ มันจะเห็นอยู่หน่อยหนึ่งนั่นแหละ
อืม
แล้วก็ออกมาโพสต์ว่า ฉันก็ไม่คิดว่าพระเอกคนนี้จะเป็นคนแบบนี้ เมื่อคืนไปชมหมอลำวงจุดๆๆ
อืม
แล้วก็มีสีอยู่ข้างหลังนะ
อืม อืม
แล้วพี่สาวเราได้ขอถ่ายรูปกับพระเอกคนหนึ่ง พระเอกเลยพูดว่าบ่มีเงินให้บ่
อืม
พี่เราก็ไม่ได้ปฏิเสธที่จะให้ทิปพระเอกคนนั้น
อืม
โดยพูดไปว่าโอนให้ได้ไหม วงเล็บเพราะไม่มีเงินสด
อา
พี่เราก็เลยตั้งใจจะโอนให้พระเอกคนนั้น500แต่น่าจะเกิดปัญหาที่แอปหรือเน็ตมันจะช้า
จ้ะ
ก็ไม่ทราบ
อืม
พระเอกคนนั้นเลยดึงโทรศัพท์พี่เราไปโอนเอง
อา
โดยกดเองเป็นจำนวนเงิน 1,000 บาท พี่เราไม่เสียดายเงิน
อา
แต่เสียความรู้สึกและนอยมากๆ ค่ะ
อืม อา
ตั้งใจว่าจะให้แค่500แต่เขาเอาไปกดเอง
จ้ะ
1,000 บาท
1,000 อย่างงั้นเนาะเอามาวิเคราะห์กัน
มันก็ไม่ได้น้อยนะ สำหรับคนไม่มีอะ มันก็ไม่ได้น้อยๆ
ใช่ ๆ
เออ
อย่างที่ว่าแหละ
บางคน อืม บางคนก็บอกว่า ไปกดโอนเองได้เหรอ
อืม
ถ้าไม่รู้รหัส ถ้าไม่รู้จักกัน
อา อืม
เออ แล้วทีนี้มันก็จะมีเนาะสาวไอ บางธนาคาร
อืม
ถ้ามันเป็นสแกนหน้าเลยปุ๊บ เข้าปุ๊บ มันไม่ต้อง เวลาเราจะโอนไม่จำเป็นต้องใส่รหัสอีกครั้งใช่ไหม เออ
อืม ๆ ใช่ คือประเด็นนี้เนี่ยมันก็อย่างที่ว่าเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันเรื่องจริง
อืม
จริงหรือจ้อจี้
อืม
จริงไหมพระเอกคนนี้พูดแบบนี้จริงๆเหรอ
อืม
คือเหมือนกับว่ามีผู้ใช้ Facebook อีกรายหนึ่งนะโพสต์เนี่ย
อา
คุณสัญชัยไปแคปมาแล้วก็มาโพสต์อีกที ก็เหมือนว่าเป็นเจ้าของต้นเรื่อง
ใช่
ตัวที่เจอเหตุการณ์นี้กับพระเอกคนนี้จริง
ใช่ ถูกๆอา
คนที่พิมพ์เนี่ยเป็นเรื่องจริงไหมเรายังไม่รู้
ใช่ คน และ เออ แล้วแฟนคลับก็อยากดูสลิปด้วยนะว่า มันเป็นเรื่องจริงไหม หรือว่าคุณแค่เอามาสร้างให้เขาเสียหาย เสียชื่อเสียง เพราะว่าที่คุณปิดเนี่ยมันเป็นหมอลำวงใหญ่เลยนะ
เนี่ย
ถ้าถึงหัวหน้าวงน่ะ
ใช่
มันก็จะมีการสอบสวนอะไรเพิ่มเติมมากมาย
อืม อืม
เออ
อืมอืมใช่อย่างที่ว่า
นั่น แต่บางคนก็บอก อืม แต่บางคนก็บอกว่า
มาเพราะ คะ
มีเยอะ
จ้ะ
เออ เนี่ย ๆ เดี๋ยวมีแบบนี้เยอะ คนดูไม่มีเงินก็แทบไม่ได้จับมือถ่ายรูปนะ
อืม อืม
คือเขาจะรวมไปไง
อืมเหมารวม
เออ เหมารวม
อืม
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 เขาจะเหมารวม แต่ทีนี้เนาะ การดูหมอลำเวลาเราไป เราก็ถ่ายรูปอะไรได้ปกตินะ แบบว่าจับมือ อะไรอย่างเงี้ย เราก็เห็นส่วนมากเลยนะ เขาก็ให้จับมือนะ พระเอกนางเอก โดยที่ไม่ให้ทิป เขาก็มาจับมือกัน เขาก็มีนะ
เอาอย่างงี้ล่าสุด
ก็ไม่รู้นะว่าใครโดนไหม
จ้ะอย่างงี้ล่าสุดสาวกุ๊กที่เราไปหาน้องศิลปินคนหนึ่งเนาะเราบอกว่าเฮ้ยหนูพี่ไม่มีของมาให้เลยขอสแกนให้กำลังใจน้องได้ไหม
อืม ค่ะ อืมเออ
ไม่เป็นไรพี่พี่มาหา
ไม่เป็นไร เออ เออ นั่นแหละ
กับตัว
เออเนาะ
เออพี่ไม่ต้อง
ๆ ใช่ ๆ จำได้
เออมาหา
จำได้ เออ ที่เราไปหาน้องหลังเวทีเนาะ
ใช่อันนี้
เออ
ได้ความน่ารักของน้อง
หนูก็ดีใจแล้ว อืม
ใช่อันเนี้ยศิลปินส่วนมากเป็นแบบนี้คืออย่างว่าสาวกุ๊กก็คือเรื่องจริงอะเราไม่รู้ว่าจริงแค่ไหนจากบุคคลคนนี้ที่มาโพสต์เอาไว้แบบนี้เขาอาจจะสร้างเขาเรียกว่า
อืม อืม
Fake News เนาะก็คือข่าวปลอมขึ้นมาเพื่อ
อืม อา
เสียงศิลปินวงนี้แต่
อา
สมมติเป็นเรื่องจริงล่ะ
เออ
พฤติกรรมเนี้ยเหมาะสมหรือเปล่า
ถ้าเป็นเรื่องจริงมันก็แย่นะ
ถูก
มันก็แย่มาก ๆ เลยนะ ถ้าคุณจะเหมือนรีดไถเลยเดะ แบบน่ะ เออ มันบ่สมควรเลยเดะ เออ
อืมอืม
เออ ถ้าเขามีหลักฐานล่ะ
เนาะ
ถ้าเขาเอาหลักฐานมาโชว์ล่ะ เสียชื่อเสียงเลยเดะนั่นน่ะ
อา
เนาะ
นั่นแหละหนึ่งตัวเขาเสียชื่อเสียง
อืม อืม
สองวงเสียชื่อเสียง
ใช่
และทำให้ FC แฟนคลับไม่กล้าเข้าไปหา
ใช่ แล้วมันก็จะเป็น
ไม่อยาก
เนาะ แม่นสาวไอ มันจะเป็นวงกว้างเลย เสียชื่อเสียงวงกว้างในนามศิลปินเลย
อืม
แล้วเขาก็จะมองทุกคนไม่ดีด้วยนะ ถ้าเป็นจริงนะ
ใช่
เออ แต่ถ้าอันหนึ่งเนาะ แต่ถ้าไม่เป็นจริง เพราะทุกคนก็มาคอมเมนต์อยู่ว่าไหนล่ะสลิปที่คุณมาโพสต์แบบนี้
อืม
เอาสลิปมายืนยันหน่อยว่าพี่สาวคุณน่ะ
อืม
โอนไป
อืม
1,000 บาทจริงๆเหรอ กับคนนี้จริงๆเหรอ
อื ม
แต่บางคนก็บอกว่าคนเดียวกันหรือเปล่านะ
อืม
อาจจะมีคนโดน
อา
เออ อันนี้นะ
นี่ก็ไม่รู้ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกเราหน่อยแล้วกันนะพี่น้องขา
อืม อืม
เออแต่อย่าง
แต่บางคนก็บอก นั่นแหละ บางคนก็บอกว่าเบลอยังไงให้เห็นหน้าพ่อ อืม
เออ
จุดๆๆที่เขาเรียกกันพ่ออะค่ะพี่น้อง
เออ ผู้ใดอยาก
เออ
เมนต์
ถ้า
ก็ไปเบิ่งใน เพจคุณสัญชัยทอล์กได้
อืม
อืม
ถ้าเรื่องจริงก็เปิดเผยชื่อน้องไปเลย ไหนๆก็โพสต์ อย่ามาใช้ชื่อคณะเขาเลย
อืม
ทั้งคณะเขามีพระเอกหลายคน จะปิดชื่อคนคนเดียวแต่ทิ้งให้คนทั้งคณะเขา
อา อืม
เคว้งใจ อ่านยังไงก็รู้ว่าวงไหน
อืม อื
เออ
ม
คนนี้ก็พูดถูกนะคะ ไม่
อา
ทำไมไม่เอ่ยชื่อ
อืม
ไม่อยากเอ่ยชื่อจริงๆก็ย่อๆอะไรหน่อย แต่นี่คุณทิ้งไว้ทั้งวงเลย
อา เดี๋ยวมัน
เขาก็จะสงสัย เขาก็จะมองรวมไปทั้งวงเลยนะสาวไอ
เออๆๆจ้ะ
เออ แฟนคลับคนก็พูดถูกนะ อืม
เอออันนี้ก็เรื่องจริงใช่เลยสกูป
อืม แต่เขารวมไปว่าเป็นพระเอก บางคนไม่เข้าใจไง คิดว่าจะเป็นพระเอกหลักของวงด้วย
อืม อา
เออ แต่การเป็นหมอลำนี่เขาจะมองรวมๆเลยพระเอกคนนั้นพระเอกคนนี้พระเอกหมอลำพระเอกนู่นนี่นั่น แต่เขาไม่ได้บอกว่า แต่แฟนคลับหมอลำบางคนหรือว่าคนไปดูหมอลำเขาจะไม่เข้าใจเรื่องพระเอกเนาะเขาจะคิดว่าเป็นพระเอกหลัก ในคนเดียวในคนนั้นเป็นพระเอกหลักมันก็จะพุ่งเป้าไปที่พระเอกด้วยนะ
อืม อืม อ
ถ้าพูดื เนาะ
ม
ตอนแรกเราก็งงอยู่นะทำไมเขาเรียกพระเอกกันหมดอ้าว
อืม อืม
อันนี้ไม่ใช่พระเอกเหรอคนนี้ไม่ใช่พระเอกเหรอ ไม่เขาเรียกรวมๆอย่างเช่น
อืม อืม
สาวโจ้บ่าวโจ้ดีไซน์เออบอกเราเขาเรียกรวมๆพระเอกหมอลำเขาจะเรียกพระเอกหมอลำกันหมดแต่ถ้าพระเอกหลักเขาก็จะบอกพระเอกหลัก
อืม อืม อ
อืมืแต่นี่คนไม่รู้เขาก็จะเรียกเป็นพระเอก
ม อืม
หลักเลยนะพระเอกตัวท็อปของวงเลยนะเออถ้าขึ้นชื่อว่าพระเอกหมอลำนะ
คือเหมา หลัก อาเข้าใจ
อืมเออ ก็นั่นแหละ
มีแต่เรื่องแบบว่าอันนี้เนาะในวงการหมอลำยังไงก็
ก็ไม่
อย่างที่ว่าแหละถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องไม่จริงบุคคลนี้เป็นข่าว fake ขึ้นมาเนี่ย
อืม
ก็สงสารในวงการหมอลำนะที่ต้องมาเจออะไร
ค่ะ
ทำงานก็เหนื่อยแล้ว
ใช่
มาปั่นข่าว
ใช่
เออ
ต้องมาเจอแฟนคลับบางคนก็พยายามปั่นเรื่องขึ้นมาให้เขาเสียหายเออแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงจริงๆคุณก็มาแสดงตัวตนหน่อยว่าเนี่ยสลิปนะแล้วคุณก็ปิดชื่อคนนั้นไว้ก็ได้เนี่ยโอนคืนนั้นวันนี้ๆเอออย่างงั้นแหละ
อา มันจะได้บ่
นั่นแหละค่ะพี่น้อง
ร่วมกัน
อืม ค่ะ แต่ว่าก็ฝากพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องแฟนหมอลำเนาะสาวไอซ์เนาะว่าอย่าเหมารวม
จ้ะ
อย่าเหมารวมว่าเป็นพระเอกวงนี้ทุกคน อะไรอย่างงี้ หรือว่าพระเอกแต่ละวงก็ต้องแยกแยะด้วย เพราะว่าเขาเรียกกันในนามพระเอกหมอลำเฉยๆเออ
จ้ะ
อย่าเหมารวม นั่นแหละ
อ่ะ
นี่แหละ
เรื่องนี้บ่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหน จะเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า ยังไงเราก็ต้องติดตามกันต่อไป สำหรับ
ค่ะ
สองคนก็ขอจบประเด็นไปเพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ